ครับก็ทุก
สวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็เลยกับ Minecraft Let's Play นะ
ครับเปอร์ไหมครับเปอร์ไหมครับเปอร์ไหม
วันนี้นะ ไม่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 นายต้องใช้ Minecraft with Hopper with Hop with Hopper นะ
อ๋อก็คือต้องใส่ในเรือด้วยใช่ไหมมาเดี๋ยวเราทำให้เดี๋ยวทำให้
วันนี้เรา ซึ่งวันนี้เราก็มาแกล้งคลิปคลิปพิเศษนะฮะ
อยากเล่น
มาแกล้งมาแกล้งคุณทิวฮะ เนี่ยเหตุผล
เออเออเออ
เหตุผลที่เรามาแกล้งเขานะ เขาไม่ยอมเปิดประตูบ้านให้เราอะดูอะ
แล้วก็ไปเปิด private ของให้ด้วย
เนี่ยเนี่ยไม่ยอมเปิดนะ แล้วก็ไม่ยอมเปิด
ต่อไปก็
private กล่องให้ด้วยนะ
นะคะ
เนี่ย ปิดหมดเลยฮะ
นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพิมพ์เข้ามาเร็วเข้ามาในบ้านไอทิว เข้ามาในบ้านไอทิว เข้ามาในบ้านไอทิว
เราจะได้มาหมดนะคะเออ
อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้นเลย เข้ามาในบ้านไอทิวเร็ว
เริ่ม
รีบเข้ามา
ไป
เข้ามาดู เข้ามาดู เข้ามาดู
มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาดู เข้ามาดู เดี๋ยวเข้ามา เข้ามา ทำไมวันนี้เสียงเกม Minecraft หายเนี่ย spider อืม เอ็นแตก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  อืมมายังเนี่ย
มาแล้ว
โอเค ไป มาดู
มาแล้วมาแล้ว
ดูที่บ้านทิว ดูที่บ้านทิว
เดี๋ยว
ดูนะ ดูนะ นายดู
ออกประตูไม่ได้ ไม่ได้แอมมาแล้ว
นายดู
เดี๋ยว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  จะขึ้นไปไหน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 
เออ ไม่ดักโก
มาแล้วไหนดูไหน
เข้ามา เข้ามาที่บ้านในทิว แล้วนายที่แล้วนายแล้วนายดูที่กล่องนี้
เออ
ดูที่กล่องนี้ แล้วเปิดกล่องดู <laughs> ดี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 
เอาเลยกล่องนี้หน่อย
ฮะ
ของพวกนี้
ฮะ อย่าเลย นี่นายจะเอาจริงเหรอเนี่ย
แล้วของฝากของของฝากของเออ
นี่นายจะเอาจริงเหรอ
อะไรอะ
จะเอาจริงเหรอ
อะไร
ถ้าเราตายได้หนึ่งทีนี่นายตาย
อะไรอะ อะไรพวกนี้
นี่นายจะเอาขโมยไปจริงเหรอ
เจ้าจริง เอาไง มันไม่ยอมเปิดเลยเราอ่ะ
เออ ใส่คืนไป ใส่คืนไป แล้วก็เอาอันนี้มาไม่ใช่ละ
อืม แบบนั้นทำอะไร
คุณทิวถ้าคุณได้ถ้าคุณดูอยู่ นี่ก็คือ บัตรผ่านนะ
ไอที
เพราะฉะนั้นอย่าโม
ขอไม้สองอันขอไม้สองอัน
อย่าอย่าโกรธกันเลยเพราะว่านี่คือบัตรผ่านคุณถึงจะเข้าบ้านได้
ขอไม้สองอัน
นี่คือบัตรผ่านนี่คือบัตรผ่าน เออ นี่คือบัตรผ่าน
ไอทีก็ต้องขอบคุณที่ที่เราทำน้ำปกให้หน่อยว่า
ใช่สวยเลย handmade ด้วย
สวยเลย เด็ด
เอ้ยนายมาเอาอะไรนาย นายมาเอา lapis หน่อย เนี่ย lapis เนี่ย
เราที่หลายทีนี้
โอเคไม่ต้องละเอาได้ละ โอเค เรามาทำ
เราที่หลายทีนี้
เราไปทำอะไรกันต่อดีฮะ อะ เราทำอะไรกันต่อดีคุณทิวเอ้ยคุณพีม
ไปไปไป วนวนวน แล้วไหนบอกว่าไม่เอาไปแล้วหายไปไหนหมด
ฮะ
บอกว่าเอาเก็บไปเจอมันหายหมดอะ
อะไรนะ
เอามาดิพอเล็กนะขอเล็ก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  เล็ก
แบ่งกันแบ่งกัน
เล็ก เล็กน้อย ขอเล็กน้อย
เหล็กเหรอ
เยอะจัง
ไอทิวมันซ่อนเหล็กไว้ อืมนี่คือวิธีการแกล้ง แกล้งเพื่อนที่ไม่ยอมแบ่งเหล็กให้เลย
เหมือนโบเลยอ่ะ เออ
อย่าบอกนะว่าไอทิวมันใช้เอ็กซเรย์
ไอ้ที่มันกล้าทำกับเธอ
ไอ ทิว
เดี๋ยวมองไม่
ทิว
กล้ามาก
ใช่ ใครพิมพ์มาใน creeper
เอ้ย ราคาที่เขาเปิดแล้ว
นายได้ไหมครับวีฮอปเปอร์แล้วเหรอ ถามจริงว่าเอาไปทำอะไร
แล้วแต่ว่า พอเราไปวางแล้วมันหายไปไหนไม่รู้
อืมขอแสดงความเสียใจคุณด้วย เราลืมบอกเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งให้นายไป รู้ไหมเรื่องอะไร
ว่า
เขาห้ามใช้ Minecraft with Hopper
อะไรนะ
เขาห้ามใช้ Minecraft with Hopper
แล้วเมื่อกี้บอกว่าได้เลย
เราบอกว่าสามารถใช้ได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาลง plugin ที่ ห้ามใช้ Minecraft with Hopper ก็ใช้ไม่ได้เข้าใจไหม
เย้
จี จี โอ้เสียงไมค์ครับหายดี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  แปะแปะแปะเอาแปะ
คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ
ดูอีกรอบไหม
นายเนี่ย
เราจะขุดเราจะขุดที่ลึกๆไว้ที่หน้าประตู
นาย
พอมันเดินเข้ามา ได้จ้า
เดี๋ยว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 เราต้องอันนี้ด้วยเราต้อง
โง่เยอะ
เราต้องใจดีต่อเพื่อนด้วย ด้วยการ คนนะ เห็นผมถือไดมอนด์มาอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ถือมาโชว์เฉยๆนะไม่มีอะไร เนี่ยนี่คือวิธีการใจดีอะ เนี่ยเพื่อนเอ้าตกลาวาเยี่ยม
เดินเข้าตัวอยู่เลย แล้วก็มากดรายละเอียดทั้งหมดเลย
อ้ายมันกลายเป็น obsidian เซ็ง ลาวากลายเป็น obsidian
โอเค
อะไร
ไปไม่ได้อยู่
ทำไม
ไปไม่ได้
ทำไม
เรามีอะไรจะ
เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมใครใครขุดหินทำไมลาวามันออกมาแล้วทำไมลาวาออกมานอกกรอบ
ไม่อยู่ตรงนั้น ลองเข้าไปดูแล้วก็ลงรูนะโดนเข้าไปเข้าคิดว่าเธอไม่ตาย ลองเข้าไปดู มันแล้วเราเคยจะเจอจะเจอถ้า ถ้าสำรวจแล้ว
จะเออ
แต่น่าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่
น่าจะเป็นถ้ำที่เราไปสำรวจนั่นแหละ
ถ้าจะโดนหน่อยแล้วกันถ้ายังไม่หมด
ตอนนี้เราตอนนี้เราอุดลาวาไว้อยู่
ลาว่า อีโคสิบสาม
เฮ้ยรู้แล้ว
ได้มาครึ่งนึงแล้ว
นายนายให้ที่นายให้ที่ขุด obsidian คิวไปแล้วใช่ไหม อืม
ยัง
แปะ เดี๋ยวแป๊บ
ยังเลยยังไม่ได้ให้
เอา
เอา
พิมพ์โอเค ให้หรือมาให้ตอนนี้เราก็ปิดประตูแล้ว ตอนนี้โอเคลงข้างล่าง
ไม่ทำแบบนี้ไปเลยก็ดีกว่าเราคือคุณรู้มากพอส่งไปบอกบายบาย
ไม่ไม่เราแค่จะไม่ให้มันเข้าบ้าน
เออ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  แล้วก็อด
เดี๋ยวเพิ่งอุดเรายังไม่ได้ออกเรายังไม่ได้ออกไป
แค่มันเป็นกดไม่ได้ อะไรเจ้า
บอกแล้วเอาไดมอนด์มาโชว์ๆเฉยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ตกหลุม พิมพ์ พิมพ์เรามีข่าวร้ายจะบอกนาย
อะไร
มาดิบตกหลุม
อ๋อคือเย็นอ่ะ
มาดิบตกหลุม เอลมี่
เออ เออเอาไม้เราขี่มาดิเผื่อได้
โอเค มาดูกันว่ามาดิบตกหลุมนะมันจะทำยังไงได้
แมว มาหยุดเอามาหยุด เอามาหยุด เอา
นี่นาย
มาหยุด
นี่นายทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ เออ ลงเป็นบันไดมาขึ้นไปดิ วางเป็นบันไดเลยเดี๋ยวเราทำเอง
เอะ
เฮ้ย
เอวมีตกหลุมอีกแล้ว ทำไมวันนี้เราตกหลุมไวจังเนี่ย
มีน้ำไหมอย่าวางน้ำให้
ม้ามันไต่น้ำไม่ได้ม้ามันจมน้ำ
เดี๋ยวมาตีนะ
นายเราหันหลังมาด้วยเถอะหันหลังมาด้วยว่านายจะไปได้ยังไงถามจริง
ตาย เดี๋ยว เห็นอยู่ว่าใช้ช่วย
<laughs> ปิดทาง อ้าว
เอ๊ะเชื่อหมดแล้วแต่ว่า
เฮ้ยนายเอาเชือกคืนมาไม่งั้นเราตีนายอ่ะ
เก่ง
ล่วงล่วงอีกอะ
แล้ว
ทำไมวันนี้ล่วงบ่อยจังเนี่ย
เอาเอง เอาไม่ได้
แป๊บนึง เรากำลัง ขึ้นไปอยู่โอเค
โอเคเอามามาแล้วขอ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 แล้ว มาที่น่าสงสารแต่ว่าช่วยนายเลย อุ้ย อ๋อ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  ช่วย ทำอะไรกับมัน
เราจะไม่ให้ม้ามีที่อยู่ต่อไป
โอ้ ช่วย
<laughs> ขอแสดงความเสียใจคุณด้วย
หมดหลอด
ขอบใจ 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 ขอบใจมาก
กว่าจะออกมาได้
นายไปเอาน้ำตาลเถอะไปเอาไปเอาน้ำตาลมาให้ม้าเถอะเราขอร้อง
ได้ มา ตก
เอา <laughs> เหมือนกันเหมือนกัน เฮ้ยสวยละม้าอย่าอยู่ในน้ำถ้าอยู่ในน้ำไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นอะ Hey you what are you doing?
ลากเราลงมาด้วยทำไมเนี่ย
โอ้ย ช่วยเอาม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 าอะไรมา ไอ้ยามาตายอินเดอะวอลเอ้ย มานะ มากับตายแล้วทำไงดี กินเนื้อซอมบี้ได้ไหม
มันจะ ไม่ได้นายต้องเอาน้ำตาลให้มันกินไปเอาน้ำตาลเลยเดี๋ยวเราขี่ม้ารอ
ไหนอะ
ไปเอาน้ำตาลเลยอยู่อยู่บนบ้านอ่ะ
มากินน้ำตาลอยู่อะ
อืม น้ำตาลน่ะดีสุดละ อ่ะจ่ายแล้ววันหนึ่งเม็ดเอาน้ำตาลมา
เย็นไป ไป โอ้ยโทษ ละ
ตีม้าตัวเองนะนายเนี่ย
ไปไป
ไปเอาน้ำตาลมาสิ
นะ
นี่ไปเอาน้ำตาลสิเดี๋ยวม้ามันก็ตายหรอก
เออ เจอกันนะ
อืม เฮ้ยม้าไม่น่าดิบตก
อยากกันหน่วยกู้ชีพ อยากกันหน่วยกู้ชีพ
มาดิบตก
เอามาหมดเลย
เฮ้ยมีวิธีขึ้นแล้ว อ่าปากว่าจะขึ้นได้อะ
ไม่ต้องอะไรเราจะมาแล้วนะ
หมายถึงวิธีขึ้น ให้ม้ามันให้ม้ามันออกไปยังโลกภายนอก
อ่ะเดี๋ยวคิวมานะ เดี๋ยวคิวมาเมื่อกี้มันเป็นบอกแล้วแหละเดี๋ยวมันมาเล่น
แล้ววะ เออเข้ามาเลยบอกให้ทิวมาเลย
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
มาเลยมาเลย แล้วคุณจะเจอกับบ้านแสนสวยงาม
ใช่ <laughs> ไอ้ทิวบอกของในกล่องตู้หายไปไหนฟะ
พอคิวเข้ามาแล้วก็ออกทันที
เออดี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 ออกจากห้องซอกๆเลย ทำไมมาทำไมมาเนาะอ๋อ ติด
มาแล้วเรือกู้ชีพมาแล้ว
ติดเชือกติดเชือก เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยเรือกู้ชีพจะตายแล้ว
โหลงแบบนี้เลยนะ เร็วเร็ว มามาอย่าตายนะ
ไป
คลิกขวาใส่คลิกขวาใส่มาเลย
ไปไป ไป
อย่า
เดี๋ยว
มาคลิกคลิกขวาใส่มา
มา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 เรียบร้อยโอเคถึงแล้ว
ไอ้ ไอ้แล้วออกออกไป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 
โอ้ยโอ้ยชิบชิบชิบ
<laughs>
เอาวันนี้
เฮ้ยม้าเราขี่ม้าไม่ได้ What the fuck แล้วนายมาจากไหนอ่ะ
แล้วก็ขี่แล้วก็ขี่ไม่ได้เออนั่นเอง เราไม่ต้องพับโพแล้วมันก็วาร์ปมาให้เอง
อันนั้นอ่ะเพราะว่านายตายบนหลังม้ามันก็จะวาร์ปมาให้
อ๋อ
แต่ว่าปัญหาคือ
เราก็ขี่มาไม่ได้
ทำไมเราขี่ม้าไม่ได้
เราขี่ได้อยู่
ลงไป ลงไปเราขอขี่หน่อย
โอเคเดี๋ยว
ไม่งั้นเราฆ่านายอีกรอบนึง <laughs> ฆ่าอีกรอบเลย
ไม่ต้องหรอก มาแปะ
โอเคเขียน
ได้เรียนได้มาจากไหนหนึ่งอัน
ก็เราโยนให้นายเอ้ย ติดกำแพง
ยี่ปืนไม่ทันอะไรเรือระเบิด
อันนั้นอันนั้น
มามามาเอาเชือกมาเอาเชือกมา
อันนั้นค่าจ้าง
เอาเชือกมาเดี๋ยวเราทำให้ เรามีวิธีที่ดีกว่านั้นเอาเชือกมาเดี๋ยว
ถ้าถ้านายจะดึงมาขึ้นน้ำก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าน้ำมันไม่ว่ายน้ำ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโทษโทษ
ผมนี่
มาเดี๋ยวต่อทางให้เดี๋ยวต่อทางให้
ผมนี่ตกม้าเลยเอาหินไป
เดี๋ยวต่อทางให้ต่อทางเอามาต่อเดี๋ยวต่อ
เอาหินไป เอาหินไป ผมนี่ตกม้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว สองบล็อกก็พอ
เอาบล็อก diamond ไป
ไม่ต้องรวยมา
รวยเกินรวยเกิน รวยทีม รวยเกินรวยทีมมันแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ รวยเอ้ยเกินรวยทีมรวยเกินรวย
เออเอาเอาไปเอาไป
โอเครับทราบ
เออขึ้นไปนะ
รับทราบกำลังเอาม้าออกอยู่ มาโอเคเอาม้าออก เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามัน
ม้าเป็นปัญหา
เราว่ามันก็คุ้น
ม้านี่เป็นปัญหาเลยสิ
เราว่ามันก็คุ้นคุ้น
ม้านี่เป็นปัญหา
อ๋อติดบล็อก
โอ้ยม้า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 พายุอีกแล้ว
ม้ามันม้าไม่ได้รับ damage อะ แต่คนขี่อะได้รับ damage เต็มๆเลย อืมโอ้ เวลาม้าลงน้ำแล้วเราเอามันออกยากมาก มาออกไป
มันได้แล้ว
เย้ถึงแล้ว
อ๋อ อืมแล้วก็อย่าลืมทุบบอกเอ้ยมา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  นายนายอยากเป็นโยโย่เลยไง อย่ามาอย่า
เรียบร้อย
อย่ามา
มามา
ลงมาลงมามา เฮ้ย
ไปขึ้นไปแล้วแล้วไปทำทางขึ้นแล้ว
เอ้ย มีคนแย่งมีคนแย่งม้ามีคนแย่งม้าเราหรือเปล่า
เราเองใช่ ขึ้นไปเลยมาบ้านเย้รอดเลย
แล้วแล้วเราก็ฆ่านาย
เย้
ไอ้นายมาขุดมาขุดหินออกก่อนดิ
รอเลยนะ
เอ้ย อย่าลืมขุดขุดหินออกเร็ว
เย้เรียบร้อยภารกิจ
ขอข้ามไปตอนที่ขุดหินเสร็จเลยนะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในสถานการณ์
ทำไมน้ำค้างนะน้ำค้างนะน้ำค้าง
ไม่รู้สิ แต่ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ติด bedrock เฮลมี พร้อมกับ diamond เต็มเลยเพราะฉะนั้นทับ home ไปฆ่าเขาโอเค
ใครใคร
นายอยู่ไหนอ่ะ
ใคร
เฮ้ยนายลืมดับนายลืมดับเครื่องม้าได้ไงเนี่ย
โอ้ ฮะ
ดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่องดับเครื่อง
เจ็ดสมบูรณ์ภารกิจโอน
อย่าเพิ่งภารกิจยัง
ไม่ได้
ไม่สมบูรณ์ถ้าเกิดว่าไอทิวยังไม่ได้เข้าเกมมา
มาเอาอีกเอาไปดูให้ไหม
ต้องให้ ไอทิวมันมา ก่อน
ทำไมไม่กิน
โอ้ยโทษทำไมอะไปดูอ่ะ
โอ้ยโทษ
ยังไม่มา โอ้ โอ้โอ้โทษ
เฮ้ยโทษ
เอออย่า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  รู้จักกินไก่ไหม
เอา diamond ตบหน้าเลย ผมเนี่ยเอา diamond ตบหน้าเลย
คือไม่ว่าเลยว่ามัน อันตราย
ผมนี่เอาไข่ตบหน้าเลย
หนูปัดได้ หนูปัดได้
เฮ้ย
อ่ะ
ปลาไข่เลย ปลาไข่ เมื่อกี้เผลอปลาไข่ นายอุดด้วยไหมโอ๊กสิ
ให้อาหารเอาอาหารไปให้
เรามีอยู่แล้ว
นี่อาหารของเราคือ อาหาร
เฮ้ยมันล่วงอ่ะมันล่วงอ่ะ
เออนี่แบบเอาไปเอาไปไอ้พวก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 
โอเค โอเค
อุ้มจะละตัวนี้ อุ้มจะ เจอที่หาเบอร์นะ
เจอฟาร์มค่ะเอา อึดจึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยยายายา เวลล่าง เปิด
creeper สวัสดี
เปิด เออยาที่เวลเขาอ่ะ
เมื่อ เมื่อไหร่เมื่อไหร่คนโดนแกล้งจะเข้ามาเนี่ย เฮ้ยได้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 เราลืมเปิดลาวาเราลืมเปิดช่องลาวา
โอ้ เดี๋ยวนะ ซอมบี้นี่ที่เกาะก็เป็นเลย
เออฆ่าไปเลยเผื่อเผื่อได้เฮ้ย Enderman อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย ลืมเปิดลาวาลืมเปิดลาวาโอเคเปิดละ Enderman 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 เฮ้ยซอมบี้สวัสดีทับโฮเมอร์ทับโฮเมอร์ตอนนี้
ซอมบี้
สัตว์เต็มเลยเอ้ยไม่ใช่สัตว์ดิ monster เต็ม
ทำไม อะไรนะ
monster เต็มเลยมันมันมีมันมีตัวให้นายเก็บเวลด้วยชื่อว่าสเกลกับ
ดี
Enderman
โย โอ้
เร็วแถวบ้านเนี่ย
อึดจัง
แถวบ้านเนี่ย
อึดจังเลย
ด่วนเลยด่วนเลยจะ ด่วนเลย พอดี Enderman
โอ้ ได้ของดอกด้วย
เออดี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 ของ drop มันก็ต้องต้องได้ของ drop อะ
ได้รองเท้าโซ่มา
โอเค ก่อนอื่น
ที่บ้านเหรอ
มาเหอะมาฆ่า skele เหอะ นี่นี่เรา
หน้าบ้านเลย
นี่เราไม่ฆ่านายเนี่ยเพราะว่าเอ้ย <laughs> ไม่ฆ่า skele นะเนี่ยเพราะว่าเราจะให้นายเก็บ <laughs> ทำไม creeper มายืนอยู่บนกล่องครับโอเค เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะ ที่ไหน
อืมเห็นเราไหมเนี่ยเห็นเราไหมเนี่ย
อ๋อ
ทับ ทับโพ
ขอไปตาม creeper เราเองก่อนเพื่อเอ้า creeper ระเบิดซอมบี้ตาย
อาจจะเออ เยี่ยม creeper บาวอัพเอ้ย creeper บาวอัพ เยี่ยมเยี่ยม
creeper fail พาบวกเลย
นาย มา มา
creeper ติด creeper ติด creeper ติด
มาที่บ้าน มาที่บ้าน เราจะ เราจะให้นายเก็บเวล
ก็มาละบ้านไหนบ้านดูบ้านใคร
ก็บ้านนะก็บ้าน ก็บ้านเราอยู่เนี่ยสองคนเนี่ย
มาบ้านหรือหลังบ้าน
เย้มาบ้านก่อนแล้ว มาบ้านก่อน มาบ้านก่อน โอเค มาบ้านก่อน มาบ้านก่อน
ไปแล้ว
โอเค ออกมานอกบ้าน
เอออย่ายิงนะ
ตามเรามา ตามเรามา มันจะเช้าแล้วเนี่ย รีบตามเรามา ปึ๊บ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 
ไหน
เร็วนะ เร็วนะ ถ้านาย ถ้านายไม่มาเราฆ่า
ตู้ข้าวสาลีโดนระเบิด
ถ้านายไม่มาเราฆ่าเลยนะ
จะขึ้นทางไหนเนี่ย
เร็ว ออกมา
อะไรนะ
ออกมา
ทางนี้ก็ได้
โห
เฮ้ย
อะไร แค่มาทุบ แค่มาทุบยายแมงมุม
กินไป
โอ้ นาย แปะคืนด้วย อย่าลืมแปะคืนด้วย หรือว่านายตายแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
อ้าว ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เออ ช่างมันเถอะ
เกิดแล้ว
ไปฆ่าสเกลเถอะ ไม่งั้นเรา เออ ไปฆ่าเองก็ได้ ถ้านายไม่ฆ่า
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวขอแปะคนก่อน
เฮ้ย creeper หวัดดี <laughs> เห็นใช่ไหม เห็น เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหม เฮ้ย สเกลไฟไหม้แล้วเร็ว
เอ้ยโอเค มาเลยจ้า
สเกลไฟไหม้ตายทั้งสองตัวแล้ว เหลือแต่ Enderman
เอามาไป
เราตีส่งให้นายก่อนหนึ่งดอก
เปิดก่อนเปิดเปิดเปิด
หนึ่งสอง โอเค
เด้
เยี่ยม
แอว
แอนเอาเวล ไม่ได้
เอาให้แล้วให้เอาให้แล้วให้เอาให้แล้วให้แล้วให้
เฮ้ย ให้ทำไมของมันเต็ม รอเลยแหละ ครับผม เปิบเปิบเปิบ
ไหนคิวคิวไม่มา
เออ เฟิร์สไปถามทิวดิ โอเค
ก่อนจะเปิดซุปเปอร์คาร์คอนเอง ไอ้เย็นดาวนี่ก็เปิดค้างอยู่ได้ ไม่ยอมมาเล่น
นายดู เหล็กเราเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วตอนนี้ เต็มบ้านแล้วตอนนี้ โอ้โน เหล็กเต็ม เหล็กเต็มบ้าน
ว่าระเบิดเนี่ยอะไร เอ็นดิล่ามาเจอแล้วเย้
เยี่ยม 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 อืม
เอาจริงไหม
นายดู นายมาดูที่กล่องแรกเราดิ ของมันเยอะมากอะเยอะสุดๆเลย เยอะเกินไปด้วยซ้ำอ่ะ
วินมา โอเคโอเคไปแล้วนะ
หืมไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ละพอละวันนี้เล่นงานแล้วไปนะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย